สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ย่าก็ มีปัญหาอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ พยายามที่จะแก้ไขนะคะ ย่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ย่าเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้ว มันจะเป็นอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ ว่า มันเป็นอะไรแล้วย่าแก้ไขปัญหายังไงมาดูกันนะคะ ไปค่ะ มีปัญหาให้แก้ไขอีกแล้วค่ะ ดู น็อตขาดนะคะทุกคน น็อตขาด ย่าก็เลยเอาลวดมาผูกไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปหาเนาะ ร้านจะอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้เนี่ย จะมีน็อตใส่ให้เราไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปตามหาช่างกันก่อนว่า เขาจะทำให้เราได้ไหม นี่ก็ขาด วิ่งเซมาตั้งแต่บ้านสวนแล้วนะคะ แล้วย่าต้อง มาส่งลูกค้าที่ติดสระบุรีติดหนองแคเนาะ ก็เลยเอาลวดผูกมา ตอนนี้ส่งของแล้วก็ นมก็เหลือครึ่งถังแล้วค่ะ เบาลงแล้ว เดี๋ยวก็จะไปดูกันว่า มันทำไงได้บ้าง ร้านอยู่ตรงไหนเนาะ มาถึงช่างแล้ว ได้ไหมคะ
ได้ครับ แล้วมันเป็นน็อตหลักด้วย ตัวนี้เท่ากันหมดเลยนะ
อืม
พูดถึงน็อตนะ
อืมตะกี้ไปเจอตาตาเขาบอกว่ามันคงหลุดมานานแล้วเราไม่รู้บอกไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าพ่วงอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ย มัน มันโยกให้เรารู้ทันทีเลยว่ามันมีปัญหา
ใช่
เราใช้มานานแล้วเนาะ เราก็เลยรู้ว่ามัน มันเพิ่งหลุดร่วงนี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันหลุดมานานเราจะต้องรู้แล้วแหละ หลุดตั้งแต่หน้าบ้านสวนน่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยพยายามที่จะ ส่งของให้มันเบาที่สุด แล้วก็มา เคียวเซ่ ส่งเคียวเซ่เสร็จแล้วก็เลย <laughs> มามองหาว่าเอ๊ะช่างอยู่ตรงไหนบ้างนะ เพิ่งเปิดใช่ไหมร้านเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่ามาส่งพี่เขาประจำก็ไม่เคยเห็น
โอ้เปิดสามเดือนแล้ว
เออ ตาเราไม่เคยมองใครไง <laughs> ตาเราไม่เคยมองใครเราก็เลยไม่เห็น ขอบคุณนะคะช่างเนี่ย ขอบคุณมากๆเลย
ครับ
แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่คะค่าเสียหาย
ยี่สิบบาทก็พอครับ
ขอบคุณนะคะ